อ่ะสำหรับใครที่ตามแนวทางรอบดึกเนาะอย่างเช่นสตาร์วีนะครับกาชาดเมื่อวานสตาร์วีไอพีเป็นยังไงบ้างนะครับ 54405ไม่ผ่านนะครับสตาร์วีไม่ผ่าน ส่วนกาชาดนะครับ 02001 01 แล้วก็ 02 ตัวเน้นเข้ามานะครับทั้ง 0 ทั้ง 1 เลย โอ้โห มาแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยนะครับ 001 โอ้โห ตรงนี้ 02 อ่ะก็ไปประตูชัย ประตูชัยก็มาดีนะครับ 78 243 เข้าต่อเนื่องนะ วันก่อนก็มานะครับ วันก่อนหลุดนะครับ แต่เมื่อเช้านี้มานะครับ 78 ตัวเน้นผมเลย เข้าเด่น 7 เด่น 8 นะครับ ก็ 78 243 ตรงๆนะครับ ล่างตรงๆเลยนะครับ ตัวเน้นด้วย 78 โอเคเลย ส่วนสันติภาพนะครับสันติภาพ 29 267 ไม่ผ่านประชาชน 22025 เบิ้ลนะครับ เข้าเด่น 2อ่ะก็ประมาณนี้ประชาชนเข้าเด่นนะครับ เด่น 2 เอ็กตร้าเข้าเด่น 0 นะครับนี่เอ็กตร้ามาที่ 02 นะครับ 07 08 09 เจาะเกินอ่ะไปลุยกันต่อของวันนี้นะครับนะเมื่อคืนนี้กาชาดมาเช้านี้ประตูชัย <laughs> อย่างละรอบนะครับสำหรับตัวเด่นสำหรับตัวเจาะนะครับ แต่เด่นประชาชนเอ็กตร้าผ่านเราดูวันนี้กันนะครับสตาร์วีรอบดึกก่อนนะครับสตาร์วีรอบ 4 ทุ่มนะครับ ผมให้เด่นไปที่ 45 นะครับ ตัวเจาะ 48 49 40 58 59 50 3 ตัวนะครับ 458 458 นะครับ เน้นที่ 5 นะครับ 58 59 48 ส่วนกาชาดนะครับ กาชาดเด่นที่ 23 จะมาไหม มันได้แบบนี้ 22 23 24 33 34 3 ตัว 324 นะครับ 324 เน้นที่ 2 นะครับ 24 23 34 ของหวานรอบดึกไปแล้ว กาแฟยามเช้าประตูชัยนะครับ ประตูชัยนะ เด่นไปที่ 4 กับ 5 นะครับ ตัวเจาะ 46 47 48 56 57 58 3 ตัว 847 นะครับ 847 เน้น 4 นะครับ 47 48 46 สันติภาพนะครับ สันติภาพเขาจะเด่นไปที่ 90 ตัวเจาะ 91 92 93 01 02 03 3 ตัว 193 193 อ่ะ เลื่อนขึ้นหน่อยไม่เห็น <laughs> ตกขอบ เน้นที่ 9 นะครับ 93 92 91 ประชาชนนะครับ ประชาชนจะเด่นที่ 78 ตัวเจาะนะครับ 72 73 74 82 83 84 3 ตัวนะครับ 273 นะครับ เน้น 7 73 72 74 อ่ะ ปิดท้าย Extra นะครับ Extra เด่นที่ เอา <laughs> ปากกา 2 3 3 ตัวนะครับ 28 29 20 38 39 30 3 ตัวนะครับ 328 นะ เน้นที่ 2 ก็แล้วกัน 28 29 38 โอเคเนาะ 6 กระดานนะ รอบดึกกับเช้าก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ